ที่ไทยพบคนที่เสียชีวิตจากโรคฝีดาษลิงแล้ว ตุ่มแบบนี้ใช่จากฝีดาษลิงหรือเปล่า อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าตุ่มแบบไหนคือตุ่มจากฝีดาษลิง ตุ่มจากฝีดาษลิงนะคะ อันดับแรกมันจะมีหลายระยะ ระยะที่ 1 คือจะเป็นตุ่มน้ำใสก่อน หลังจากนั้นอีกวัน 2 วันก็จะเริ่มเป็นตุ่มที่มีหนอง ตุ่มมีหนองคือจะเป็นตุ่มหัวขาวๆ แล้วก็เหลืองๆ หลังจากนั้นมันก็จะแตกออก มีรูตรงกลาง แล้วก็รูตรงกลางตรงนั้นมันก็จะเริ่มตกสะเก็ด จนรอบๆสะเก็ดนั้นก็จะเริ่มหลุดออกไป ตั้งแต่ตุ่มน้ำใสจนตุ่มที่ตกสะเก็ดจนสะเก็ดหลุดลอกเนี่ยส่วนมากใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ อาการนำของการติดเชื้อไข้ฝีดาษลิงนะคะ อันที่ 1 ก็คือ มีไข้ไข้สูงส่วนมากจะไข้สูงประมาณ 40 องศา ปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดหัว หลังจากนั้นจากประมาณสัก 3 วันก็จะเริ่มมีตุ่มออกแล้ว ตุ่มสามารถขึ้นได้ทุกที่ในร่างกายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรารับเชื้อมาจากส่วนไหนก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยอันที่ 1 งดเพศสัมพันธ์กับคนที่เราไม่รู้จัก อันที่ 2 ถ้าคนในบ้านเรามีความเสี่ยงมา เราก็ต้องแยกข้าวของเครื่องใช้ไม่ใช้ร่วมกันนะคะ สุดท้ายก็คือ ล้างมือให้สะอาด ล้างมือให้สะอาดโดยการใช้ล้างมือล้างสบู่และแอลกอฮอล์ได้หมดเลย เพราะว่าเราก็ป้องกันการรับเชื้อมาหาเราอยู่ดี ถ้าเรารับเชื้อมาแล้วแล้วเรากังวลว่ามันเป็นตุ่มจากฝีดาษลิงหรือเปล่า อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันสามารถเป็นจากตุ่มจากสาเหตุอื่นๆได้ เช่น ตุ่มจากเริม ตุ่มจากงูสวัดหรือตุ่มจากซิฟิลิสก็ได้ หรือบางคนง่ายๆเลยแมลงกัดก็ทำให้มีตุ่มลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาพบแพทย์ดีกว่าค่ะ ว่าเป็นตุ่มอะไร